PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อค่อนข้างท้าทายนะคะ การสร้างแล้วก็บริหารโรงงานผลิตยา เอ ที เอ็ม พี หรือ Advanced Therapy Medicinal Products ที่เขาว่าเหมือนสร้างป้อมปราการไฮเทคเลยนะคะสำหรับยาแห่งอนาคต ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้มาจากเอกสารที่เอ่อค่อนข้างละเอียดสำหรับวิศวกร ผู้จัดการโครงการเลยค่ะ ที่ต้องมาสร้างบ้านปลอดภัยปลอดภัยให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้
ครับผม
ความพิเศษของยา เอ ที เอ็ม พี ส่วนใหญ่นี้คือ มันเป็นแบบเฉพาะบุคคลหรือ autologous อะค่ะ หมายความว่าเซลล์ของผู้ป่วยแต่ละคนก็คือผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ทำให้โรงงานต้องรับมือกับการผลิตยาหลาย ๆ แบบหลาย ๆ สูตรพร้อมกันในที่เดียว จุดนี้เองที่ทำให้เรื่องเออการป้องกันการปนเปื้อนข้ามหรือ cross contamination เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
เป็นความท้าทายหลักเลยครับ เพราะถ้าปนเปื้อนข้ามขึ้นมาเนี่ยคืออาจจะหมายถึงชีวิตผู้ป่วยได้เลย ดังนั้นการออกแบบโรงงานนี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลย ต้องตอบโจทย์ที่เหมือนจะขัดกัน คือทั้งต้องยืดหยุ่นพอจะผลิตยาเฉพาะบุคคลได้ แต่ก็ต้องเข้มงวดสุดๆ ในการป้องกันปนเปื้อน
แล้วเราจะออกแบบป้อมปราการที่ว่านี้ยังไงดีคะ ให้รับมือกับโจทย์ยากๆนี้ได้ มีแนวทางไหนบ้างคะ
หลักๆ มี สอง แนวคิดครับ แบบแรกเขาเรียกว่า ballroom concept ลองนึกภาพเหมือนห้องโถงใหญ่ๆ ห้องเดียวเลยครับ ที่สะอาดมากๆ ระดับเกรด B แล้วข้างในก็ใช้สถานีทำงานแบบปิดสนิท เช่น พวก isolator หรือตู้ปลอดเชื้อแบบปิดสนิทนะครับ ที่เราทำงานผ่านถุงมือ หรือไม่ก็ใช้เครื่องจักรอัตโนมัติไปเลย
อ๋อ ค่ะ
ข้อดีคือมันยืดหยุ่นดี ปรับเปลี่ยนพื้นที่ง่าย เหมาะกับยาหลาย ๆ ชนิด
แล้วอีกแบบล่ะคะ
อีกแบบคือ Suites Concept ครับ อันนี้จะตรงข้าม คือซอยเป็นห้องปลอดเชื้อเล็ก ๆ หลาย ๆ ห้องแยกกันไปเลย เหมือนห้องพักในโรงแรม แต่ละห้องก็ผลิตยาของตัวเองไป
อืม แบบนี้ก็แยกส่วนชัดเจนดีนะคะ
ใช่ครับ แยกชัดเจน แต่ก็จะใช้พื้นที่เยอะกว่า แพงกว่า แล้วก็ปรับเปลี่ยนยากกว่าแบบแรก
ไม่ว่าจะเป็นแบบ ballroom หรือ suites นะคะ การควบคุมสภาพแวดล้อมข้างในก็สำคัญสุดๆเลยใช่ไหมคะ เรื่องการแบ่งโซนความสะอาดนี่เป็นยังไงบ้างคะ
สำคัญมากครับ เราแบ่งโซนตามระดับความสะอาด ลดหลั่นกันเลยไปเลย ตั้งแต่ D C B จนถึงเกรด A ซึ่งเกรด A เนี่ยคือโซนที่สะอาดที่สุดนะครับ จุดที่ตัวยาของเราจะสัมผัสกับอากาศโดยตรง
อย่างในตู้ isolator ที่ว่าเมื่อกี้เหรอคะ
ใช่ครับ หรือในจุดบรรจุที่ต้องเปิดภาชนะ แล้วก็ต้องควบคุมการไหลของทุกอย่างด้วยครับ ทั้งคนหรือ personal flow เนี่ยต้องเดินไปทางเดียว ห้ามสวนทางกันเด็ดขาด
เหมือนถนนวันเวย์เลย
ค่ะ ส่วนวัสดุหรือ material flow ก็ต้องผ่านห้องที่เรียกว่า airlock
อ๋อ ที่เป็นห้องสองชั้นกันอากาศปนเปื้อน
ถูกต้องครับ แล้วก็ของเสียหรือ waste flow ก็ต้องมีเส้นทางทิ้งเฉพาะ ไม่ให้ย้อนกลับมาปนเปื้อนได้เลย ทุกอย่างคือการต่อสู้กับการปนเปื้อนที่เรามองไม่เห็นนะครับ
ถ้าโครงสร้างเป็นเหมือนกระดูกสันหลัง ระบบสนับสนุนหรือ utilities ก็คงเหมือนเส้นเลือดเลยนะคะ ระบบ เอช วี เอ ซี นี่เอ่อซับซ้อนกว่าแอร์บ้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
โหเทียบกันไม่ได้เลยครับ ระบบ เอช วี เอ ซี ในโรงงานยา ATMP เนี่ย ไม่ใช่แค่คุมอุณหภูมิความชื้น แต่มันคือระบบฟอกอากาศขนาดยักษ์เลย ต้องใช้แผ่นกรอง HEPA ที่ละเอียดมากๆ และก็ต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า pressure cascades หรือการไล่ระดับความดันอากาศ
ไล่ระดับความดัน
ใช่ครับ ให้เหมือนมีลมดันเบาๆ ออกจากห้องที่สะอาดกว่า ไปยังห้องที่สะอาดน้อยกว่าเสมอ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกไหลย้อนเข้ามานะครับ แล้วอัตราการหมุนเวียนอากาศก็ต้องสูงมากๆด้วย เพื่อกำจัดอนุภาคต่างๆ
อืมหืม แล้วระบบอื่นๆ อย่างน้ำหรือแก๊สล่ะคะ ต้องพิเศษด้วยไหม
แน่นอนครับ ระบบน้ำบริสุทธิ์ทั้ง Purified Water พี ดับเบิลยู หรือที่บริสุทธิ์กว่านั้นคือ Water for Injection ดับเบิลยู เอฟ ไอ พวกนี้ต้องเป็นระบบท่อหมุนเวียนต่อเนื่อง หรือ Loop System เพื่อไม่ให้เกิดไบโอฟิล์มหรือเมือกชีวภาพในท่อ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนแก๊สที่ใช้ในกระบวนการผลิตเช่น ซี โอ ทู โอ ทู เอ็น ทู หรือไนโตรเจนเหลวที่ใช้แช่แข็งเซลล์เนี่ย ก็ต้องมั่นใจว่าสะอาดปลอดเชื้อจริงๆอะ
ตั้งแต่รับเซลล์จากโรงพยาบาล มาผลิตจนส่งยาที่ผลิตเสร็จกลับไปให้ผู้ป่วย
ใช่เลยครับ อันนั้นคือ cold chain logistics ที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็เปราะบางมาก ต้องควบคุมอุณหภูมิแบบเข้มงวดสุดๆ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ต้องใช้ภาชนะขนส่งพิเศษที่ผ่านการทดสอบและรับรองแล้ว หรือ validated shipper
ต้องมีเครื่องบันทึกอุณหภูมิติดตามไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ต้องมี Data Logger ติดตามไปด้วยตลอด เหมือนส่งของที่ทั้งแตกง่าย แล้วก็ต้องเย็นเจี๊ยบตลอดเวลา นอกจากนี้วัตถุดิบสำคัญอื่น ๆ อย่างพวก plasmid ดี เอ็น เอ หรือ viral vectors ที่ใช้ดัดแปลงเซลล์นะครับ ก็ต้องคัดเลือกผู้ขายหรือ supplier qualification อย่างดีมาก ๆ มีข้อตกลงคุณภาพหรือ quality agreements กันชัดเจน และที่สำคัญต้องมีแผนสำรองเสมอ คือหาผู้ขายรายที่ สอง หรือ second source ไว้ด้วยเผื่อมีปัญหาครับ
ฟังดูแล้วทุกขั้นตอนนี่มีความเสี่ยงไปหมดเลยนะคะ แล้วเราจะจัดการความเสี่ยงพวกนี้ยังไงคะ
เราใช้หลักการที่เรียกว่า Quality Risk Management หรือ คิว อาร์ เอ็ม ครับ ตามแนวทางสากล ไอ ซี เอช คิว เก้า หัวใจสำคัญคือการมองไปข้างหน้า คาดการณ์ว่าอะไรมันอาจจะผิดพลาดได้บ้าง แล้วหาทางป้องกันไว้ก่อน ไม่ใช่รอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยมาตามแก้กันทีหลังนะครับ ก็จะมีเครื่องมือช่วยวิเคราะห์อย่าง เอฟ เอ็ม อี เอ หรือ Failure Mode and Effects Analysis
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะว่า เอฟ เอ็ม อี เอ นี่มันช่วยตัดสินใจยังไง
ได้ครับ สมมุติกระบวนการที่เราต้องเติม viral vector เพื่อไปดัดแปลง T เซลล์ของผู้ป่วยใช่ไหมครับ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วว่าความเสี่ยงที่เติมไวรัสผิดชนิด เช่น สลับของผู้ป่วยคนอื่นมาใส่เนี่ย ถึงโอกาสเกิดมันจะน้อยมากๆนะครับ แต่ผลกระทบมันร้ายแรงสุดๆเลย
ค่ะ อาจถึงชีวิตได้เลย
ใช่ครับ เราก็ต้องเน้นหามาตรการป้องกันที่เข้มงวดมากๆ เช่น ใช้ระบบบาร์โค้ดสแกนยืนยันตัวตน ยืนยันชนิดไวรัสอะไรแบบนี้ เทียบกับความเสี่ยงอีกแบบ เช่น เติมไวรัสไม่พอ ซึ่งผลกระทบอาจจะแค่ยาได้ไม่ผลดีเท่าที่ควร
ก็คือรุนแรงน้อยกว่าแบบแรก
ครับผม แต่โอกาสเกิดมันอาจจะสูงกว่า หรืออาจจะตรวจจับได้ยากกว่า เราก็จะรู้แล้วว่าต้องให้น้ำหนักกับการควบคุมความเสี่ยงแต่ละอย่างไม่เท่ากัน เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและคุณภาพมากที่สุดนะครับ
มองไปข้างหน้าล่ะคะ มีแนวโน้มอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจในวงการนี้บ้างไหมคะ
อนาคตเราอาจจะเห็นการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยควบคุมคุณภาพแบบ Real Time มากขึ้นนะครับ หรืออาจจะมีการผลิตแบบต่อเนื่อง หรือ Continuous Manufacturing สำหรับยาชนิดที่ไม่ใช่เฉพาะบุคคล หรือ Allogeneic เพื่อลดต้นทุนลดขนาดโรงงานลงได้
มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ ที่เปรียบเทียบโรงงานสองแห่ง
ใช่ครับ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจ โรงงาน A เลือกใช้แบบ Suites คือห้องแยกส่วนนะ แต่ดันไปใช้กระบวนการผลิตแบบเปิดในตู้ บี เอส ซี ธรรมดา
อ้าว
สุดท้ายก็เลยเจอปัญหาปนเปื้อนข้ามจนได้ แถมระบบเอกสารยังเป็นกระดาษอีก ตามรอยยากมาก ส่วนโรงงาน B เนี่ยเขาใช้แบบ ballroom แต่เขาลงทุนกับเทคโนโลยีระบบปิดแล้วก็อัตโนมัติเต็มรูปแบบเลย ใช้ Isolator ควบคู่กับระบบบันทึกอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี บี เอ็ม อาร์
ผลเป็นยังไงคะ
ก็ทำให้เขาสามารถผลิตยาหลายชนิดในพื้นที่เดียวกันได้ปลอดภัยกว่า แล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับได้แม่นยำกว่ามาก มันก็ชี้เห็นว่าแค่เลือกโครงสร้างโรงงานอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องดูเทคโนโลยีที่ใช้ควบคู่กันด้วย
โห สรุปแล้วนะคะ การสร้างและบริหารโรงงาน เอ ที เอ็ม ที นี่เป็นการผสมผสานศาสตร์หลายแขนงจริง ๆ เลย ทั้งวิศวกรรม การจัดการ การควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดสุด ๆ แล้วก็ต้องปรับตัวให้ทันเทคโนโลยีที่ไปเร็วมากด้วย
ถูกต้องเลยครับ และคำถามที่น่าชวนคิดต่อก็คือ ด้วยความซับซ้อนและลักษณะเฉพาะตัวมากๆของยาพวกนี้นะครับ อุตสาหกรรมนี้จริง ๆ แล้วต้องการทักษะใหม่ๆ หรือรูปแบบความร่วมมือแบบไหนเพิ่มเติมอีกบ้าง เพื่อจะทำให้ยาแห่งอนาคตเหล่านี้ มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีราคาที่สมเหตุสมผลมากขึ้นสำหรับผู้ป่วยในวันข้างหน้าได้จริง ๆ ครับ